ฐานข้อมูล Springer Link นะคะ เข้าจากหน้าเว็บสำนักวิทยาบริการไปที่ฐานข้อมูลออนไลน์ค่ะ หาเลื่อนลงมานะคะ จะเห็นชื่อ Springer Link Journal นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้าแรกนะคะ จะสังเกตได้ว่ามีรูปแบบการสืบค้นหลักๆ อยู่ 3 รูปแบบด้วยกันนะคะ เป็นในลักษณะ Basic Search นะคะ เป็นช่องการสืบค้นนะคะ เป็นการสืบค้นแบบไล่เรียงนะคะ ตามกลุ่มวิชาหัวข้อเรื่องต่างๆนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 นะคะ เป็นการเลือกจากประเภทของทรัพยากรนั่นเองค่ะ เราใส่คำ keyword ลงไปในช่อง Basic Search นะคะ จากนั้นกดปุ่มค้นหาค่ะ ก็จะปรากฏหน้าผลลัพธ์นะคะ รวมถึงแสดงจำนวนผลลัพธ์ที่ได้มาทั้งหมดนะคะ Sort by เป็นการจัดเรียงตามความเกี่ยวข้องความใหม่สุดเก่าสุดแบบนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ การ define your search นะคะ หรือการจำกัดการสืบค้นนั่นเอง เราสามารถติ๊ก include preview only content ออกเพื่อให้ได้ตัวรายการ full text นั่นเองนะคะจำนวนก็จะลดลงไปนะคะ ตามหัวข้อต่างๆนะคะ content type นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการประเภทของทรัพยากรประเภทอะไรนะคะ แน่นอนว่าจำนวนก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ เลือกรายการบทความที่เราสนใจคลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆของบทความนะคะ เราสามารถดาวน์โหลดที่ดาวน์โหลด PDF มุมบนขวานะคะ คลิกนะคะ เข้าไปก็จะปรากฏรายการแบบนี้ คลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลือกโฟลเดอร์ตั้งชื่อและคลิก save ค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะสำหรับการดาวน์โหลดบทความจาก Springer Link นะคะ